SN Sinam Channel
สวัสดีครับผมพบกับช่อง SN Sinam Channel เราอีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยล่ะ รุ่นน้อง แถว รุ่นน้องแถวบ้านเราแถวบ้านมันอะ <laughs> รุ่นน้องที่รู้จักเรานี่เอง ดูการแต่งตัวคือแบบจะออกไปรบที่ไหนมาจ้ะ <laughs> น้องคือแบบน้องไม่เคยคุยกับเราอะเศร้าใจอะ เออ เราจะมาดูปฏิกิริยาของตัวเองในการดูเพลงเปิดใหม่ของ Jujutsu Kaisen op สองแล้วมีเพลง Jujutsu Kaisen op สองมาใหม่แล้วคือแบบใจเต้นอยากดูมากอยากฟังมากมันเป็นเพลงประมาณไหนใช่ปะ <laughs> หลุดคำไม่ไหวเออเราต้องมาดูกันแล้วว่า op สองมันมีอะไรบ้าง กำลังติดอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมติดแบบติดแบบแย่ๆติดแบบสุดขั้วยเออนั่นแหละครับผมก็มาดูกันมามาเปิดดูเปิดดูกันอืม Jujutsu Kaisen op สอง นี่ไงนี่ไงอันไหนวะอันไหนวะ อันนี้มะเออ เออแต่เนี่ย มีเอ้ยคือแบบ เมื่อกี้เมื่อกี้คือแบบ เมื่อกี้เมื่อกี้อาจารย์อาจารย์ถือดอกไม้มาคืออะไรอ่ะคือแบบ นี่นี่นี่จากนี้เอ้ย เดี๋ยวแป๊บแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้เลยไปแล้ว ยูจิหล่อมาก ยืนไว้อะไรนี่เกตโทเกตโท เอ้ยทำไม ทำไมหล่อมาก รอยยิ้มเหี้ยมมากแก ไปสุกุนะ มันได้นะ โอ พี นี้คือแบบ สื่ออะไรหลายๆอย่างอะนะ ยูจิอ้ากระจายกระโจ กระโจมาอย่างหล่อเลย ยูจิอ้าฮิตาโดริดู น้องยูจบแล้ว แบบแบบแบบดู เขินไม่ไหวเขินไม่ไหว <laughs> คือแบบอาจารย์อาจารย์โกโจคือติดตึบเป๊ะสุด <laughs> อาจารย์โกโจมาแรงสุดจ้ะ ชอบอาจารย์ค่ะ แต่งค่ะ แต่มีฉากหนึ่งที่อาจารย์ถือดอกไม้อะแล้วคือแบบ น่าจะสื่อถึงอะอาจารย์ไปเยี่ยมเกโทหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจว่ะ แต่ถ้าเปลี่ยนจากดอกไม้สีขาวตัวนั้นเป็นถือดอกไม้ดอกกุหลาบมาให้เรานี่โอเคอยู่ <laughs> ทั้งคลิปน้องเขาจะไม่คุยอะไรกับเราเลยอ่ะ คือแบบเออนั่นแหละ เป็นว่าจบแค่นี้ดีกว่าก่อนที่มันจะแบบ หนักกว่าเก่าเป็นบ้าหนักกว่าเก่าเนาะโอเค บ๊ายบาย เจอกันครับ